สวัสดีค่ะ Toyjoy USA นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราขึ้นไปเที่ยวแวะหาเก่งกระแจนนะคะที่ Lynnwood Washington นะคะ เราก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือขึ้นไปเยี่ยมเฉยๆพอดีเพื่อนเขามาเที่ยวแล้วก็อยากจะเจอกัน ก็เลยชวนเชฟนีเชฟพลไปด้วยนะคะ แล้วก็ติดสอยห้อยตามไปอีกคนนึง พอดีน้อยนะคะ เขาก็ไปไปมาๆระหว่างกรุงเทพแล้วก็พอร์ตแลนด์ประจำ พอดีช่วงนี้ก็อยู่ด้วย ก็เลยชวนเข้าไปเยี่ยมด้วยนะคะ ก็ไปเยี่ยมเก่งกับแจนนะคะ ก็ที่บ้านเขา แล้วก็พอดีนกกี้นะคะ เป็นเพื่อนสนิทกับเก่งกับแจนก็มาเที่ยวพอดีจากเมืองไทยนะคะ เราก็จะได้เจอกันพร้อมๆหน้าพร้อมตากันเลย
อ้าวเดินหนีกล้องเฉยเลย อธิบายหน่อยค่ะวันนี้มีอะไรบ้างคะ
วันนี้เหรอคะ มีอาหารหลายหลายชาติมาก ตั้งแต่เกาหลี
เอา
คิมบับยัน <laughs> เป็นการทำยำแบบไทยๆนะคะอันนี้ยูทูบเบอร์คุณต้อยหรือเปล่าคะ
อือหือ อืม ชิมชิมสิโอ้โหเอาชิมดิเอาเนียมือชิมจกเลยจกจก แม่สวยค่ะ อันนี้นี่นะคะ ชุดที่ส่งมาครั้งหลังสุดเนี่ยค่ะแม่สวย เป็นไงคะแม่สวยใช้ได้เลยอย่าเข้ามาใกล้กล้องมากเลยมองไม่เห็นทั้งชุด โอเค เห็นไหมคะ เห็นไหมสวสกลนครนะคะ
ส่วนคนนี้คือมิสเตอร์ลัมซัมนะคะ เป็น ลูกชายของแจนกับเก่งค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรามีผักสดออร์แกนิกนะคะ ที่เพื่อนของเราที่เทเลมอกเขาปลูกเองที่ฟาร์มของเขานะคะ แล้วก็อันนี้ข้าวคลุกแหนมทอดที่เชฟพลนะคะ เป็นคนทำกับส้มตำปลาร้านะคะ น่าอร่อยและก็อร่อยจริงๆด้วยค่ะ ชิมแล้วค่ะ
ไอ้นี่เกาหลีเหรอเมื่อกี้ที่ซื้อมาเหรอที่มีอ่ะ
แต่ว่า เกาหลีคิมบับค่ะ เป็นข้าวม้วนเรียกว่าคิมบับ
แล้วมันมีไม่เหมือนอ๋อ
ข้างในมันจะทำแบบข้าวคลุกน้ำมันงา
อ๋อ
แล้วก็สอดไส้ ค่ะ
มือหยิบ มือหยิบไม่เป็นไรนะคะ
เรายังไม่ส่งมอบเลยยังไม่มีใครว่าง
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อร่อยแซ่บโยค่ะ
ของเกาหลี
ของเกาหลีคิมบับค่ะ
ชื่อคิมบักเหรอ
ค่ะ
อืมแล้วเขาก็กินเปล่าๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กินกับต๊อกบกก
เขาจะมีน้ำมันงาคลุกมาแล้ว
ี แซ่บโยไหมคะ
แซ่บ
แซ่บบอก
แซ่บโย
แซ่บโย
อืม
ไม่แซ่บโยค่ะ
เป็นแบบเพื่อความ แสดงอาการว่าอร่อย
โอ้ยลืมบอกไปค่ะ มีลูกชิ้นยืนด้วยค่ะที่ลิซ่าชอบนะคะ Blackpink พอดีนีเขาทำมาค่ะน้ำจิ้ม โอ้โห อร่อย ไม่รู้จะบอกยังไงดี อร่อยมากๆเลยค่ะ โห มื้อเย็นมื้อนี้นะคะ สะใจมากเลยค่ะ ทานกันแบบอิ่มหนำสำราญ ทานกันไม่รู้กี่รอบ อร่อยทุกๆอย่างเลยค่ะ
You want a spoon? ต่างคนต่างกินไม่สน
โอเคนะคะ จบลงไปแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นวันแรกคืนแรกที่เราอยู่ที่ Lynnwood วอชิงตันนะคะ แล้วก็เราทำอาหารทานกันเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปซื้อหรือไปทานข้างนอกบ้านเลยนะคะ สุดจะอร่อย สุดจะฟินนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Toyjoy USA ค่ะ สวัสดีค่ะ